ความยาววัดจากปลายล้อหน้าถึงปลายล้อหลังยาวอยู่ที่ 200 เซนติเมตร และความสูงวัดจากที่นั่งคนขับจนถึงพื้นดินสูงอยู่ที่ 86 เซนติเมตร วิบากงานสร้างไซส์นี้โครงสร้างแบบนี้ จะมีขนาดที่ใหญ่ มาเริ่มกันที่ชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งเปลือกถังเบาะครบชุดแบบนี้ นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Y2K วิบากบ้านๆครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์รอบคัน ตามที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ ที่ผมจะรีวิวดังต่อไปนี้ทุกชิ้นส่วนนะครับ ย้ำว่าทุกชิ้นส่วนแบบนี้ สามารถติดต่อสอบถามออเดอร์สั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook Y2K วิบากบ้านๆแห่งนี้ สำหรับท่านผู้ชมที่ดูใน YouTube นะครับ ผมจะแปะลิงก์ Facebook Y2K วิบากบ้านเอาไว้ใต้คลิปนะครับ กรุณากดย้อนชมที่ใต้คลิปนี้นะครับผมโอเค
Okay.
โครงสร้างจะเป็นโครงสร้างของ Honda LS นะครับทำการตัดเชื่อมขึ้นโครงใหม่เพื่อใส่กับชุดสีชุดเปลือกแฟริ่งรุ่นนี้เปลือกถังเบาะแบบนี้ท่านผู้ชมที่พลาดชมคลิปปั้นก็ย้อนกลับชมได้บนแถวหน้าจอสีขาวที่เลื่อนมานี้ หรือกดเข้าไปที่คอมเมนต์แรกผมจะแปะลิงก์เอาไว้ครับ ชุดเปลือกชุดสีแฟริ่งเปลือกถังเบาะครบชุดแบบนี้ เป็นเนื้อพลาสติก ABS แท้นะครับ สามารถโค้งงอ ได้แบบนี้ โค้งงอไม่มีแตกหักนะครับงอแบบนี้ได้เลย มีแตกหักนะครับงอแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้เลย ดีดกลับ นะครับ แบบนี้โอเคเหนียวทนทาน ถังน้ำมันรุ่นนี้นะครับถังน้ำมันรุ่นนี้จะจุได้ที่ 5 ลิตรเหลือๆนะครับหรือมากกว่านั้น นะถังมันจะใหญ่นะครับใหญ่ลงมาข้างล่าง นะครับอย่างน้อยก็จุได้ที่5ลิตรเหลือๆผมตวงแล้วนะ5ลิตรยังใส่ได้อีกนะครับอันนี้ firm โอเคผ่านรุ่นอะไรแบบไหนติดต่อสอบถามเข้ามาครับและสติกเกอร์นะครับจะต้องสั่งแยกนะครับสติกเกอร์ที่เห็นอยู่นี้เป็นสติกเกอร์ แบบเงานะครับอย่างหนานะครับเห็นไหมครับ แค่ล้างแล้วก็เช็ดถูก็เงาแล้วนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำยาอะไรนะ แค่ทำการล้างแล้วก็เช็ดถูด้วยผ้าสะอาด ก็เงาแบบนี้นะครับมีหลากหลายลวดลายให้เลือกสรรนะครับสำหรับสติกเกอร์สามารถระบุเบอร์ได้เบอร์ที่เราชอบนะครับ แบบนี้เลย นะครับเลือกสีสันมีลวดลายให้เลือกสรรมากมายนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับที่แฟนเพจ Facebook Y2K วิบากบ้านท่านผู้ชมที่ดูใน Facebook ก็ทักแชทข้อความเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค ไปต่อกันที่ชุดล้อ ขนาดของชุดล้อนะครับขอบหน้าจะเป็นขอบ19หน้าตัด 1.6 และล้อหลังจะเป็นขอบ 7 หน้าตัด 1.6 เช่นเดียวกัน ขนาดซี่ลวดล้อหลังเป็นเบอร์อะไรล้อหน้าเป็นเบอร์อะไรสำหรับผู้ชมที่สั่งออเดอร์ ชุดแต่งจาก Y2K วิบากบ้านๆไปไม่ต้องห่วงนะครับได้ครบเซตแบบนี้แน่นอนนะครับเบอร์อะไรแบบไหนสามารถจัดให้ตามสเต็ปแบบนี้ได้นะครับขอขอบพระคุณที่สนับสนุน Y2K วิบากบ้านๆครับ มาดูที่ขนาดยางล้อหน้าเป็นเบอร์